คิวเพรส ออร่าไวท์ มิราเคิลครีม โดฟแฮร์แคร์วิตามิน
แน่นอนค่ะแขกรับเชิญในช่วงนี้เราเจอเขามาในช่วงต้นแล้วนะคะเห็นฝีมือการวาดรูปของเขาไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะคุยกับเขาบ้างค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่คุยแล้วก็ล้วงลึกชีวิตคนอื่นมาโดยตลอดวันนี้เราจะล้วงลึกชีวิตเขาบ้างค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนของดิฉันค่ะคุณวูดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดาค่ะ
บ้านใหญ่มาก
เชิญนั่งค่ะเชิญ
บ้านของคุณนี่ใหญ่มาก
ค่ะ
เป็นฉากรายการทีวีที่ผมชอบมากที่สุดตอนนี้
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะมันงบน่าจะใช้หลายร้อยล้านได้ไหม
โอ้โห100 ล้าน
เออ
ไม่ขนาดนั้นล่ะค่ะคุณก็ไม่เทียบเท่าวูดดี้เกิดมาคุย
เออ
แต่จะบอกนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าการที่มีรายการกาละแมร์เกิดขึ้นเนี่ย คนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ช่วยผลักดันที่ให้มาดิฉันมานั่งกันอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย คือผู้ชายคนนี้นะคะ ขอบคุณที่ในการช่วยและผลักดันเพื่อนในวันนั้นเพราะว่ามันต้องการความมั่นใจอย่างที่คุณบอกจริงๆนี่จึงเป็นเทคนิคหนึ่งหรือเปล่าในการที่คุณ
ครับ
ฟังคนอื่นมันได้นำไปสู่การทำรายการ เกี่ยวกับการพูดคุยกับคนอื่นด้วย
คือรายการมันชื่อเกิดมาคุยนะแบรนด์ยี่ห้อคือเกิดมาคุยแต่วูดดี้คิดว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันคือวูดดี้เกิดมาฟัง
อืม อืม
เพราะเวลาเราฟังใครก็ตามแล้วฟังอย่างจริงจังฮะ
อ่า
ไม่ใช่ฟังเพื่อที่จะแค่โต้ตอบกับเขา
อ่า
แต่ฟังเพื่อที่จะพินิจพิเคราะห์ว่านัยยะ ของเขาคืออะไร
เออ
สิ่งที่เขาพยายามจะสื่อมันคืออะไรเวลาคนเราตั้งใจฟังเมื่อไหร่เนี่ยสิ่งที่มันตามมาคือเราจะพูดเก่ง
อ่า
เราจะเรียบเรียงไอเดียในหัวได้ดี
อืม
ก็มาค้นพบตอนแก่เนี่ยเราอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยเราฟังมาโดยตลอดเราเลยคุยได้ไหม
เออ เออเออเออเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นมันคืออยู่ตรงนั้น
ครับ
คุณเล่าเรื่องความมีวินัยดิฉันนับถือเขามากนะดิฉันบอกเลยว่าการที่ดิฉันได้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายอย่างจริงจังวูดดี้เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่สำคัญเลยเพราะว่า เขามีวินัยในการออกกำลังกายแล้วจนผลออกมาเนี่ยมันได้เห็นอย่างที่เราได้เห็นกันแล้ว
คือ ทีแรกเนี่ยนะครับ เราถามตัวเองว่าเอ๊ะเราทำมาแล้วหลายอย่าง มีรายการทีวีเป็นเจ้าของกิจการอะไรอีกเนาะที่เราอยากทำแล้วเราไม่เคยทำเราไม่ได้นึกถึงการไปเที่ยวทั่วโลกหรือไม่ได้นึกถึงการไปเที่ยวอวกาศ
อืม อืม อืม
หรือซื้อรถแพงๆ
อืม
แต่เรามองตัวเองเพราะเราส่องกระจกทุกวัน
ค่ะ
ทำไมเราไม่มีซิกแพคผู้ชายเกิดมาผู้หญิงชอบซิกแพค
เออ
คนดูชอบซิกแพคทำไมเราไม่มีซิกแพค
เออ
ตั้งแต่อายุ 16-17 จำได้อ้วนมาก
เออ
จนกระทั่ง ล่าสุดทำเกิดมาคุยหลายปีปีที่ 7 ปีที่ผ่านมา เฮ้ยพี่ว่าพี่อยากจะฟิตหุ่นอะ
เออ
อยากจะเปลี่ยนตัวเอง
เออ
และทีมงานก็ถามบอกว่าแล้วเปลี่ยนไปเพื่อไม่รู้สิก็ขึ้นปก Men's Health แล้วกัน
เออมีเป้าหมายมีเป้าหมาย
พูดเล่นๆ ก็เลยมีการถ่ายทำ
เออ
ปรากฏ Men's Health ติดต่อมาพอดีเลยเขาบอกว่าถ้า
เออ
วูดดี้ทำได้ ใครๆก็ทำได้
เออเอาสิ
ก็เลยกลายเป็นสโลแกนประจำตัวเดี๋ยวนี้สินค้าที่เขามองว่าถ้าวูดดี้ใช้ได้ชาวบ้านก็ต้องใช้ได้เหมือนกัน
อืม
ผมก็เอ๊ะกูว่าหรือกูฉลาดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยถ้าผมทำได้ทุกคนทำได้หมด
เออ
ก็เลยเริ่มที่จะ ลดอย่างจริงจัง นะครับ
เพราะฉะนั้นคุณจึงมีการปรับเปลี่ยนตัวเองคุณตื่นกี่โมง
ตีห้า
แล้วมาทำอะไรต่อ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายตอนกี่โมง
ตี 5:15
ตื่นมาตี 5พอตี 5:15ปุ๊บเทรนเนอร์มาที่บ้านคุณเลย
ติ้งนอง
แล้วออกกำลังกายถึงกี่โมง
6:10
เพื่ออาบน้ำแต่งตัวแล้วเพื่อไปทำงาน
แล้วก็จัดรายการเช้าใช่
คุณทำอย่างนี้ทุกวัน
เป็นเวลา 6 เดือน
6 เดือนกับการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนอกจากรูปร่างมันเปลี่ยนอะไรในตัวคุณอีกไหมอะ
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมา ทำให้ผมค้นพบว่า เงิน ไม่สำคัญอีกเลย
อืม
คุณจะมีเงินเป็นพันล้านหรือล้านมันก็ไม่คุ้มกับการที่ว่าถ้าคุณจะมีสุขภาพแย่
เออ
ก็เลยบอกกับตัวเองว่าโอเคหลังจากวันนี้ไปเนี่ยถ้าเราเจอใครใครถามเราจะบอก
คุณออกกำลังกายอย่างนี้นะเป็นทุกวันทุกวันทุกวันแต่มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเกิดอาการบาดเจ็บ
ครับ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับคุณมั้ง
ตอนนั้นจะไปเป็น เขาว่าจ้างให้เป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ของอุปกรณ์กีฬา ชนิดหนึ่งซึ่งมันจะเป็นเหมือนเจ็ตพ่นจากน้ำขึ้นมา
อ่าอ่า
นะฮะแล้วมันก็คุณสามารถตีลังกาได้
เออ
เหมือนเป็นเจ็ตสกีรุ่นใหม่ที่เหาะได้เหมือนไอรอนแมน
เออ อ่าอ่า
นะครับผมก็ไปซ้อมเลยไปพัทยาบึงรถไปซ้อมทุกวันทุกวันกับผู้จัดการ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งปรากฏว่าขึ้นไปอยู่เนี่ย เล่นเล่น จำไม่ได้ว่าเล่นยังไงล้มลงมาเท้าเนี่ยฟาดพื้นในผิวน้ำ
เออ เออ เออ
อารมณ์ไม่ต่างจากการที่คุณตกมาแล้วก็เท้าฟาดคอนกรีตนะ มันโดนผิวน้ำ
เออ เออ
กระดูกร้าวแต่หมอทุกคนที่เช็คบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็หาย
อ่า
แต่เราไม่รู้วันนั้นว่ามันคือกระดูกร้าว
อ่า
6 เดือนผ่านไปนั่งวีลแชร์ใช้ไม้ค้ำก็ไม่หายจนกระทั่งผ่าตัดเมื่อเดือนพฤศจิกายน
อ่า
จนมาถึงวันนี้ก็ จะครบ1 ปีแล้วแต่ก็ยังวิ่งไม่ได้
อืมอืม
กระดูกมันยังไม่เข้าที่
อืม
ผมภาวนาว่าอีก2 ปีหวังว่าไม่ใช่หวังว่าสิมันต้องกลับมาวิ่งได้
อืม
ก็อยากจะกลับมาวิ่งอีก2 ปี
แน่นอนเราหวังว่าเพื่อนเราจะกลับมาวิ่งได้อีกครั้งหนึ่ง
นะครับ
วู้ดดี้มีแนวความคิดมีทัศนคติที่ ไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ เขาไม่เคยอับจนหนทางและที่สำคัญวู้ดดี้เป็นคนคิดดีมาตลอดอะไรที่หล่อหลอมให้คุณเป็นคุณทุกวันนี้ ดิฉันอยากจะคุยกับคนคนนั้นจังเลยดิฉันอยากจะคุยกับผู้หญิงคนนั้นที่ทำให้วู้ดดี้เป็นวู้ดดี้ทุกวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแม่ตาบทิพย์มิลินทจินดา
ไมโครเว ฟ รักเรามันเร็วเหมือนไมโครเวฟ อยากกินอะไรก็ใส่ในไมโครเวฟ
สินเชื่อรถช่วยได้ กสิกรไทย
เพราะฉะนั้นค่ะเราอยากรู้ว่าทำไมวูดดี้ถึงเป็นวูดดี้ได้ทุกวันนี้ต้องคุยกับผู้หญิงที่รู้จักเขาดีที่สุดขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ตาบทิพย์มิลินทจินดาค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงคุณผู้ชมค่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าโอ้ตาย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 
ไม่ใช่วันแม่หรือทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่ากว่าจะให้มาออกรายการนี่ยากโคตรยากเลย
คือ
ยากกว่าเชิญแขกออกรายการตัวเองอีก
แม่ไม่เคยออกรายการไหนมาก่อนแต่แม่ให้เกียรติกับหนูมากเลยให้มาออกรายการกาละแมร์ในสายตาของแม่ค่ะวูดดี้ของคนอื่นก็อาจจะเป็นทุกอย่างทุกคนก็มีวูดดี้ในภาพ แต่จริงๆวูดดี้ไม่ได้ชื่อวูดดี้นะคุณผู้ชมค่ะเขาชื่อเล่นจริงๆว่าก็คือ
อ้ายค่ะชื่ออ้าย
อ้าย
ค่ะ
เขามีแววไหมคะแม่ว่า ลูกเราจะออกมาแล้วลูกจะมาเป็นพิธีกรต้องมาพูดมาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
เขาก็เป็นคนอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แม่เขาจะชอบจับผมแต่งตัวออกโชว์ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ผมคืออย่างนี้ฮะต้องบอกว่าตอนเด็กๆผมจำได้มีหลายเวทีที่ผมขึ้นแล้วผมก็ไปเล่น และตอนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วก็กลับไปดูภาพในอดีตเนาะนี่คือตอนสมัยประถมต้นๆเขาก็จะให้เด็ก4คนไปเซิ้งกระติบ
อืมอืม อืม ค่ะ
มีเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้ชาย2ผู้หญิง2ไปเซิ้งกระติบผมก็เอาวิดีโอ
อ่า
ของงานถ่ายทอดสดที่สิงคโปร์มาดู
อืมอืม
สถานทูตต้องจัดไง ผมก็ดูวิดีโอเอ๊ะไหนเราวะเอ๊ะผู้ชาย2คน ไม่มีนี่วะเฮ้ย ปรากฏแม่จับผมแต่งหญิง
อ้าวแม่
แล้วก็มีกระติบแล้วก็ให้เซิร์ง
อ้าวเหรอคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น
ค่ะ
ฮะ
มีงานวันเกิดพ่อแม่ก็เชิญทุกคนมาหมดเลย
เออเออ
แล้วก็หารูปตัวเองเราอยู่ไหนวะเอ้า
เออ
แม่จับให้เราใส่ชุดนางรำฮาวาย
ฮะ
แล้วก็มีมะพร้าว
มีกะลาอยู่นี่
คืออยากได้ลูกสาวมาก
น่ารัก
เลยจับแต่ง
อ้าว
น่ารัก
ตัวเป็นตุ๊กตาตั้งแต่เด็ก
เหรอคะแม่
น่ารักค่ะ
น่ารักนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักมากด้วย
อะไรทำนองนั้นนะคะ
ในรายการดูรายการวูดดี้ค่ะแม่ได้ติดตามดูอยู่บ้างไหมคะ
ก็ดูบ้าง
เวลาได้ดูปุ๊บแม่มีคอมเมนต์ไหมคะ
แรกๆอะค่ะเราตกใจนะคะเพราะว่าเราอาจจะ
อืมอืม
คิดอีกแบบหนึ่งแบบไทยๆโตมาแบบไทยๆคิดแบบไทยๆ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะ ช็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ แม่ช็อกเหมือนกัน
ช็อกแต่แค่ต้นๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ชินแล้วค่ะ
ชินแล้วนะคะ
ค่ะชิน
เวลาเจอเทปอะไรแบบว่าโอ้โหแรงๆหรือถามอะไรโอ้โหเราชินละ
ชินค่ะเพราะเราบอกเขาเลยว่าเขาเลือกที่จะเป็นอย่างนี้เองแม่ก็จะไม่ตื่นเต้นด้วยแล้วเพราะว่าเราไม่ชอบความทุกข์อะค่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวนี้บางทีบางตอน
เออ
แม่ได้ดูไหมแม่ว่าคำถามจืดไป
โอ้กลายเป็นอย่างนั้น
คำถามจืดไปลูก
ขอแรงกว่านี้หน่อย
ไม่ใช่คือลูกมีจุดยืนแบบไหนประชาชนเปิดมาดูเขาต้องการอะไรที่มันตรงและแรง
เออ เออ
ลูกจะมาแบบอีกแบบแนวเขาไม่ดูอะไรประมาณนี้คือแม่เริ่มเข้าใจวงการทีวีไง
ในวันที่เขาได้ทำเทปเทปหนึ่งแล้วโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงอะคะแม่ตอนนั้นแม่รู้สึกยังไงอะคะ
ก็แน่นอนนะคะคนเป็นแม่ก็ต้องมีความรู้สึกแต่ด้วยความที่ มันเกิดขึ้นบ่อย
อืม
นะคะมีสิ่งเหล่านี้ซึ่งคนอาจจะไม่เข้าใจหรืออะไรก็ตามอาจจะไม่ตรงทัศนคติมันเกิดขึ้นบ่อยเราก็ชินนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ยอมรับว่าเราก็เป็นคนประหลาดเหมือนกัน
อืมอืม
ก็คือดีเหมือนกัน
อ่า
ดีเหมือนกันเพราะว่าเขาจะได้เรียนรู้เพราะว่าใช
เออ อ๋อให้ได้เรียนรู้อืม
่เพราะว่าถ้าเราพูดเนี่ย เราก็ไม่ได้รู้อะไรจริงสักอย่างหนึ่งเขาก็จะได้เรียนรู้ผิดเรียนรู้ถูกว่าเขาจะต้องทำยังไง
ค่ะ อืมอืม
อันนั้นรู้สึกจะเป็นการที่จะทำให้เขาทำอะไรได้ดีกว่าที่สุด
อืมอืม
อันนี้คือพบว่าเราจะต้องนิ่งเฉย
อืม
ดีกว่าให้เขาเรียนรู้แล้วก็ดีใจที่ว่า สิ่งไม่ดีบางครั้งเกิดขึ้นกับลูกมันเป็นบทเรียนนะคะแม่ว่าอันนี้เป็นการแก้ไขที่ดีที่สุด
อ่า นี่คือวิธีของแม่ ที่บอกกับวูดดี้คือการนิ่งเฉยและให้สถานการณ์นั้นได้เป็นบทเรียนสอนลูกของตัวเอง
แต่สมัยก่อนแม่เขาจะไม่เป็นแบบนี้คือ
อืม
ทำรายการเดือนสองเดือนแรกที่โดนคนวิจารณ์เยอะหนังสือพิมพ์ว่าอะไรเงี้ยครับ แม่เขาก็เสียใจมาก
อืม
ตอนนั้นหนังสือพิมพ์เขาเขียนเป็นคอลัมน์นึงเขาเขียนว่าเนี่ยอยากจะให้ปลดลูกค้าออกจากรายการอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
พ่อแม่คงไม่สั่งสอนอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วตอนนั้นผมก็แบบ
อืม
ทำไมต้องมาว่าแบบ ทำไมต้องว่าถึงพ่อแม่ด้วยอะไรเงี้ยไม่เข้าใจแล้วก็
อืมอืม
ทำไมไม่ว่าเราเองแล้วทำไม
อืม
ผมบอกกับตัวเองเลยว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้อีกผมก็จะไม่ทำรายการนี้แล้วเพราะว่า
อืมอืม
ถ้าทำแล้วต้องทำให้พ่อแม่เสียใจเราเก็บกดกับเรื่องนี้มากแล้วก็รู้สึกผิดที่ทำให้แม่ต้องเสียใจตอนนั้น
อืมอืม แม่เคยรู้ไหมคะว่าอ้ายเนี่ยเขาทำงานหรือว่าทำรายการขึ้นมาเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยนอกเหนือจากอยากให้ประชาชนดูแล้วสนุกดูแล้วเกิดความสุข สิ่งหนึ่งที่หนูรับรู้มาโดยตลอดคือเขาอยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวเขา เขาอยากให้พ่อและแม่ยอมรับ ในตัวเขา เขาอยากพิสูจน์ให้พ่อกับแม่เห็นว่า เขาทำได้ มาถึงวันนี้ค่ะแม่ เขาเดินทางมาจนถึงวันนี้ แม่รู้สึกยังไงกับลูกชายคนนี้คะ
ก็ถ้าที่แม่พูดเมื่อกี้เกี่ยวกับพ่อกับคุณแม่รู้สึกไงก็จะบอกว่าทุกวันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่กันลำพังสามีภรรยาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ต้องคุยกันเรื่องที่เราจะคุยทุกวันก็คือว่า นะ พ่อทำไมเราช่างเกิดมาโชคดีอย่างเงี้ยมีลูกที่กตัญญูมีลูกที่ทำให้เราภูมิใจเสมอมา
อืม อืมอืม
แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่เราพูดกันสองคนทุกวัน
อืม
เขาไม่รู้หรอกค่ะ
อืม
ว่าพ่อกับแม่เนี่ย รู้สึกภูมิใจเขามากๆเลยและกับแม่เนี่ยนะคะไม่ต้องพูดอะไรมากเลยบอกว่า มันล้นหัวใจอะค่ะ
อืม
เรารู้ว่าเขารักเราล้นหัวใจ
อืมอืม
แม่ซึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้คะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ชีวิตคุณไม่ต้องการอะไรอีกแล้วจริงๆนะวูดดี้ คุณมีครบทุกอย่างแล้วจริงๆที่เหลือจากนี้ต่อไปจากนี้ คือกำไรและโบนัสในชีวิตคุณโดยแท้
ครับ
ดิฉันเชื่อว่าวันนี้คนดูดูแล้วก็จะไม่แปลกใจว่า ทำไมวูดดี้ของพวกเราทำไมเขาถึงเกิดและโตมาเป็นแบบนี้ เพราะเขามีคนใกล้ตัวที่ได้อบรมสั่งสอนหล่อหลอมให้วูดดี้ได้กลายเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้หนูได้ รู้จักเพื่อนของหนูใน อีกมิติหนึ่งและรู้ถึงที่มาที่ไปของเขา และดิฉันเชื่อว่าคนดูก็รู้สึกไม่ต่างกัน ขอบคุณอย่างที่สุดที่แม่ให้เกียรติมาในรายการของหนูนะคะขอบคุณมากค่ะวูดดี้วุฒิธรและคุณแม่ตาบทิพย์มิลินทจินดาค่ะขอบพระคุณค่ะ พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกหนึ่งคนเขาเป็นนักวาดการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกสักครู่เดียวค่ะ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือใครใคร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้